ในโลกใบนี้มีอาชีพแปลกๆมากมายที่เราไม่เคยรู้จัก แต่บางสถานการณ์ก็ทำให้เราได้ไปค้นพบว่ามันมีอยู่จริง และอาจพ่วงมากับบางสิ่งที่จะสร้างความหลอนจนเราต้องจำไปตลอดชีวิต เรื่องเล่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากเหตุการณ์จริง โปรดปิดไฟเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม ผู้พิสูจน์ความหลอนในวันนี้คือ คุณแจ็คเดอะโกส สนับสนุนโดยแลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
ก็เรื่องเนี้ยย้อนกลับไปในไทม์ไลน์เดิมที่เคยเกิดเหตุการณ์ซ่อนแอบกับผีอะครับหลังจากนั้นน่ะประมาณสี่เดือนนะครับ
ครับ อืม
ด้วยความที่พอเราไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่โซลใช่ไหมครับเราก็จะเหมือนเราถือแค่พาสปอร์ตของพวกนักเรียนแลกเปลี่ยนที่เราสามารถเอ่อเราจะไม่สามารถไปทำงานที่นั่นได้แต่ด้วยความที่พอตอนนั้นน่ะเราเป็นวัยรุ่นน่ะความต้องการอะไรของวัยรุ่นตอนนั้นน่ะมันจะเยอะ
อืม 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 ต้องการเงิน
ใช่ครับ
อืม
เราต้องการเงิน แล้วเราอ่ะพยายามหาช่องทางที่ว่าเอ๊ะเราจะไปหาเงินจากไหนนะเพื่อที่จะไปซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรที่เราอยากได้ในตอนนั้นเพราะว่าตอนนั้นนะครับทุนทรัพย์ที่มหาวิทยาลัยเขา support เรามันไม่ได้เยอะมากมันแค่แบบพออยู่พอกินไปได้เป็นเดือนๆไปแต่เราไม่สามารถที่จะไปซื้ออะไรที่แบบสุรุ่ยสุร่ายได้เลยอะครับ
อืม
จนเราไปเจอโพสต์หนึ่งที่เขาโพสต์อยู่ในอินเทอร์เน็ตในตอนนั้นนะครับว่าหาคนไปนอนบ้านหนึ่งหลังแปดชั่วโมงถ้าอยู่ได้จนถึงเช้าอ่ะ
อืม อ่า
รับไปเลย สองหมื่น บาทไทย
เฮ้ยมีอย่างนี้จริงเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่คุณสมบัติก็คือ จะต้องเป็นคนที่มีเซนส์
อืม
อันเนี้ยคือเอะขึ้นมาแล้วหนึ่ง
อืม
<laughs> แล้วก็ไม่ต้องมีเอกสารการทำงานเลย
อืม
สามารถสัมภาษณ์ถ้าผ่านเข้าทำงานได้เลยเราเนี่ย ก็ติดต่อไปเลยก็โทรไปตามเบอร์ที่เขาให้ไปอะครับแล้วปลายสายเนี่ยก็เป็นผู้ชายเขารับสายขึ้นมา
อืม
อืมแล้วเขาก็สัมภาษณ์เราคร่าวๆแค่ว่าเราเป็นคนมีเซนส์ใช่ไหม
อืม
ก็บอกว่ามีครับโดยเฉลี่ยเห็นประมาณอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง
ก็เยอะนะ
ครับ
<laughs> เยอะนะ
แล้วเขาก็เลยบอกเราเริ่มงานได้วันไหนล่ะผมก็บอกว่าเริ่มงานได้ทุกเมื่อเลยครับถ้าสมมติว่าคุณจะจ้างผมเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมหกโมงเย็นวันนี้เริ่มเลย
อืม อืม เอาเลยเหรอ
ครับ
อ๋อ
ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสี่โมง
อืม
ที่กำลังจะเลิกเรียนผมก็ไม่กลับหอแหละ
อืม
ก็ เอากระเป๋าเป้ขึ้นบ่าแล้วก็ไปทางเครื่องแบบอย่างนั้นเลยเขาอ่ะก็ส่ง
อืม
location มาให้แล้วหนึ่งข้อจำกัดที่เขาให้ผมมาก็คือ จะไม่มีใครไปส่งที่บริเวณที่นัดหมาย
อืม
ถ้าสมมติว่าคุณทันไปถึงเนี่ย
อืม
กุญแจอยู่ในตู้ไปรษณีย์นะ
ไปเอง
ไปเอง
หยิบกุญแจเอง
หยิบกุญแจเองตอนที่กำลังไปเนี่ยผมอ่ะก็แชทถามกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มเดิมนั่นแหละครับบอกว่า เออวันนี้ไม่ได้ไปติวหนังสือด้วยนะ
ครับ
ครับแล้วตัวคุณเฮมีที่อยู่ในเรื่องที่แล้วอะครับเขาก็เป็นคนถามว่า
อืม
จะไปทำอะไรหรอไปทำงานพาร์ทไทม์หรอผมก็บอกว่าอ่ะไปทำงานพาร์ทไทม์เขาจ้างให้ไปนอนในบ้านหนึ่งหลัง
อืม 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 อืม
แล้วให้เงินประมาณสองหมื่น
อืม
แล้วเฮมีเขาก็เงียบ
อืม
แล้วผมก็ถามว่ามีอะไรหรือเปล่า แล้วเขาก็เลยบอกว่า เนี่ย รู้หรือเปล่าว่าตัวเองกำลังจะไปทำอะไร
อืม
ก็เลยบอกว่าไม่รู้ครับแล้วเฮมีเขาบอกว่าเนี่ยมันคือหนึ่งในอาชีพที่อยู่ในเกาหลีก็คือเป็นอาชีพรับจ้างนอนในบ้านที่เกิดคดี
ครับ อืม มีประวัติ อา
ใช่ครับ ก็พอไปถึงอ่ะสิ่งที่เจอก็คือผมก็ไปตาม
อืม
location นั่นแหละที่เขาบอกก็เดินเข้าไปมันก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับตีนเขาเลยอะครับมีบ้านอยู่แค่ประมาณไม่ถึงสิบหลังในหมู่บ้านนั้นก็เดินเข้าไปบรรยากาศที่เราสัมผัสได้เลยคือหมู่บ้านเนี้ยเงียบ
อืม อืม อืม
พอไปถึงบ้านหลังเนี้ยเราก็ไปยืนอยู่ที่หน้าบ้านแล้วความรู้สึกก็เหมือนเดิมมันรู้สึกเหมือน
อืม
บ้านหลังเนี้ย มันไม่น่าเข้า
อืม
มันเหมือนบ้านในซีนหนังของจูออน
อืม อืม
ครับ
อืม
ที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันดูกดดันไปหมดมันเงียบมันเย็นมันเหมือนมีมวลอะไรบางอย่างที่บอกเราตลอดเวลาว่า
อืม
อย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะกลับเถอะอย่าเข้าไปนะกลับเถอะ
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะเสียงในหัวอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเข้าไปสิ
อืม
สองหมื่นเลยนะ
อืม
เข้าไปสิสองหมื่นเลยนะ
มันตีกันมันตีกันแล้ว มันตีกันแล้ว
ใช่ครับ
อา
แต่ตอนนั้นเราอ่ะ ก็เชื่อเสียงสองหมื่นมากกว่าเพราะว่ามันเยอะผมอ่ะก็ล้วงเข้าไปในไอ้ตู้ไปรษณีย์ที่เขาบอกว่ามันจะมีกุญแจตรงเนี้ยเก็บ
อืม อืม อืม
แล้วพอดึงกุญแจออกมาไอ้จังหวะที่เหมือนไขประตูเข้าไปอ่ะแล้วพอผลักเข้าไปอ่ะเสียงประตูมันลั่นแบบเอี
อืม
ยดแบบคือมันดังขนาดว่าบ้านถัดไปอีกสี่หลังอ่ะก็น่าจะได้ยินเสียงเปิดประตูอันเนี้ยแล้วพอเดินเข้าไปผมก็ไปหยุดยืนอยู่ตรงส่วนหน้าบ้านเนี่ยแหละครับดูว่าจะเข้าหรือไม่เข้าดีหรือจะกลับดีวะไอ้จังหวะที่กำลังคิดอยู่อย่างเงี้ยเราก็หันไปเห็นว่ามันอ่ะมีเงาตะคุ่มตะคุ่มมาจากกำแพงบ้านข้างๆก็หันไปตามนั้นแล้วก็ไปเจอเป็นป้าคนหนึ่งที่เป็นทรงเหมือนป้าข้างบ้านอาจุมม่าที่อยากรู้อยากเห็นอย่างเงี้ย
ครับ อืม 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 ครับ
ด้อมๆมองๆมาครับแล้วเขาก็เหมือนกวักมือเรียก
อืม
อ่ะผมก็เดินเข้าไปแล้วพอเข้าไปใกล้เสร็จปุ๊บเขาเริ่มที่จะไม่พูดแต่เขาอะมองขึ้นไปที่ชั้นสองของบ้านเนี่ยก่อนแล้วก็หันมามองหน้าผมผมก็ถามเขาไปว่ามีอะไรหรือเปล่า
อืม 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 อืม
จนสุดท้ายอะเขาอะก็ตัดสินใจพูดออกมาด้วยประโยคแรกจากคนที่ไม่รู้จักกัน
อา
คิดดีแล้วหรอจะมานอนในบ้านหลังเนี้ย
อืม
ผมก็ถามว่าบ้านหลังนี้มีอะไรหรอ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า ไม่มีอะไรหรอกแต่ไอ้คำว่าไม่มีอะไรหรอกอะเขาไม่เคยมองหน้าผมเลย
อืม
เขามองไปที่ตัวบ้านแล้วสิ่งแรกที่ผมถามเลยอะก็คือ บ้านหลังนี้มีผีใช่ไหมครับ
อืม
อืมแล้วป้าเขาก็เหมือนกลืนน้ำลายไปนิดนึงแล้วเขาก็บอก ไม่มีหรอกเรา เลิกงานกี่โมงก็บอกว่าเขาจ้างผมมานอนแค่ถึงประมาณหกโมงเช้า
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นน่ะก็ออกไปได้เลย แล้วป้าเขาก็พูดแค่ว่าถ้าคืนนี้
อ่า
ไม่ไหวจริงๆอ่ะ
อ่า
กดออดเรียกป้าได้ตลอดเวลาเลยนะ
ครับ
แล้วเขาก็เหมือนกลืนน้ำลายลงไปดังเอื้อกใหญ่ๆเลยอะครับแล้วก็รีบเดินปิดประตูเข้าบ้านไปเลย
อืม อืม
อืมผมก็งงว่าทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ครับก็เดินไปตรงหน้าบ้านเหมือนเดิมแต่ไฟในบ้านเนี่ยมันปิดทั้งหมดเลยอะครับ
อืม
พอจะเข้าไปอะผมก็เคาะก่อน
อืม
เคาะประตูแบบก๊อกก๊อกก๊อกเพื่อบอกว่าเออเดี๋ยวผมจะเข้าไปนะมันเหมือนเป็นการแบบขออนุญาตแต่ไอ้จังหวะที่พอแบบก๊อกก๊อกก๊อกไฟในบ้านติดพรึบ
อ่า
แล้วก็เป็นเสียงแบบตึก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 ครับแล้วไอ้ตรงข้างๆประตูอะที่มันเป็นเหมือนกระจกแบบฝ้าๆนิดนึงอะครับ
เดินเหรอ อืม
มันเห็นเป็นเงาที่เดินมาแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงประตูแล้วก็เป็นเสียงแกลก
อืม อืม
แล้วประตูก็ค่อยๆแบบแอดออกมา
อ่าอ่า
แล้วพอประตูแอดออกมาแค่ครึ่งเนี่ย
อ่า
มันเป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆส่องออกมาจากในประตู
อ่า
แล้วก็ถามว่ามาหาใครแล้วผมก็บอกว่าพอดีเขาให้มา นอนที่บ้านหลังเนี้ย
อืม
แล้วเด็กคนนั้นน่ะก็เหมือนยืนจ้องอยู่แบบเนี้ยแล้วก็ค่อยๆผลักประตูออก
อืม
แล้วก็วิ่งตึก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 เข้าไปข้างใน
อืม
แล้วผมอะก็งงว่าอันนี้คือเขาดีลงานผมผิดหรือเปล่า
อืม
ว่าทำไมตอนที่เรามาถึงแล้วอะ มันก็มีเด็กนะ
อืม
ผมก็เปิดประตูเดินเข้าไปเพราะว่าเหมือนเราตกลงมาแล้วอะ
อืม
ตอนนี้เราต้องเดินเข้าไปก่อนว่าสรุปแล้วเราต้องทำอะไรพอเดินเข้าไปจนถึงห้องโถงที่มันเปิดไฟอะ
ครับ
ก็ได้เจอกับผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่เหมือนเขายืนล้างจานอยู่แล้วเขาก็ถามแค่ว่ามาแล้วหรอผมก็อ๋อสวัสดีครับพอดีผม
อ่า
มีนายหน้าจ้างมาว่าให้มานอนที่บ้านหลังเนี้ยแต่ผมไม่รู้เลยนะครับว่า
อืม มีคนอยู่
มีคนอยู่เอออันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านหลังเดียวกันไหมหรือผมมาผิดหรือยังไงเขาก็บอกว่ามาถูกแล้ว
เออ อืม
อืมแล้วผมก็เลยบอกว่าแล้วอันนี้คือผมต้องทำอะไร
อืม
แล้วเขาก็แค่หันมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวเขาอะจะออกไปข้างนอกอยู่เป็นเพื่อนลูกเขาหน่อยแล้วเขาอะก็เดินเปิดประตูออกไปแล้วเด็กคนนี้ก็ยังนั่งอยู่บนโซฟาแล้วก็นั่งมองผมแล้วก็เหมือนหยิบสมุดเล่มหนึ่งอะครับดึงออกมาจากข้างใต้โซฟาแล้วเด็กก็ถามว่าอยากอ่านไหมผมก็ไม่กล้ารับมาอ่านผมก็บอกอ๋อไม่เอาครับแล้วก็เลยบอกว่าอันนี้คือแม่จะกลับมากี่โมงเด็กก็บอกว่าไม่รู้ว่าแม่จะกลับมากี่โมงแต่ถ้าพี่จะอยู่ที่เนี่ยอย่าให้พ่อเจอนะ
ครับ เอา
ผมก็ถามบอกว่าพ่อดุเหรอ
อืม
แล้วน้องเขาก็เหมือนแบบ <coughs> มองไปรอบๆแบบเด็กอะครับที่เหมือนระแวงอะไรบางอย่างแล้วก็บอกว่าอย่าให้พ่อเจอนะ
อืม อืม
พ่อน่ากลัวมาก
ครับ
แล้วก็เลยถามว่าถ้าสมมติว่าพ่อมาต้องทำยังไงน้องก็บอกว่าถ้าพ่อมาต้องซ่อนนะอย่าให้พ่อเห็นก็ไม่เป็นไรเพื่อความสบายใจเดี๋ยวซ่อนให้
ครับ
อยู่ดีๆน้องเขาก็ลุกขึ้น
อืม
แล้วก็บอกว่าเขาจะขึ้นไปข้างบนแล้วน้องเขาก็เดินตึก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 ตามภาษาเด็กอะครับวิ่งขึ้นไปข้างบนตึกตึกแล้วก็เป็นเสียงประตูปิดปึ้ง
อืม อืม
แล้วผมก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเหมือนรอเวลาที่จะเลิกงานเราอะก็เลยแชทหาเพื่อนเหมือนฆ่าเวลาไปก่อนว่าเออเนี่ยเรามาอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยแล้วเราเจอประโยคแบบเนี้ยประหลาดว่ะอะไรอย่างเงี้ยอืมสักพักหนึ่งเฮมีบอกว่าขอเลขที่บ้านหน่อยสิ
อืมอืม ครับ
ผมก็เลยบอกว่าอ่ะผมส่งเลขที่บ้านให้
อืม
แล้วสักพักหนึ่งอ่ะเฮมีก็โทรเข้าแล้วผมก็รับสาย
อืม
แล้วเฮมีก็บอกว่าออกจากบ้านหลังนั้นได้ไหม
อ้อ
แล้วผมก็ถามว่ามีอะไรเปล่าและเฮมีก็บอกว่าไม่อยากให้อยู่ในบ้านหลังเนี้ยเลยเออผมก็ถามบอกว่าเฮ้ยถ้าถ้าเราเป็นเพื่อนกันจริงๆอ่ะบอกเลยได้ไหมแล้วเฮมีบอกว่าบ้านที่เราไปอยู่อ่ะ
อา อา อืม
มันเคยเกิดคดีที่พ่อที่เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ
อืม
เกิดคลุ้มคลั่งแล้วก็ฆ่าลูกกับเมีย
อา
แล้วหมกศพไว้ในบ้าน
อา
แล้วผมก็เลยถามบอกว่า
อา
แล้วลูกเป็นยังไงเฮมีเขาก็บอกว่าจากข่าวที่เขาไปเสิร์ชมาเป็นเด็กผู้ชาย
อืม ครับ
อายุไม่เกินสิบขวบใส่เสื้อสีเขียวแล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นสีดำแล้วก็ถุงเท้าไม่ใส่รองเท้า
อืม
มันก็คือเด็กที่เพิ่งวิ่งขึ้นไปข้างบน
อาอืม
ลักษณะตรงกันเลยเพื่อนน่ะก็ส่งลิงก์ข่าวเข้ามาใน
ครับ
WhatsApp
ครับ
แล้วผมก็เปิดข่าวนี้ดูสรุปว่ามันก็เป็นข่าวที่เพื่อนเล่าให้ฟังจริงๆ
อืม
แล้วคนที่ปรากฏขึ้นในข่าวอ่ะ
อืม
คือผู้หญิงที่เพิ่งออกจากบ้านไป
อืม
กับเด็กที่เพิ่งวิ่งขึ้นข้างบน
แต่เราอยู่ในบ้านเขา ณ ตอนนี้นะ แล้วเราก็เปิด
แล้วผม
อะ ข่าวเขาอ่านอยู่ตาย
ใช่ครับ ตอนนั้นก็คือทุกอย่างมันชาไปหมดแล้วเรารู้สึกว่าแบบเจอเลยเหรอ
อืม อืม อืม
อืมผมก็เดินขึ้นไปข้างบนเพื่อไปดูว่าน้องคนนั้นยังอยู่ไหม
อืม อืม
แล้วพอเดินขึ้นไปอ่ะมันก็จะมีเป็นห้องที่ปิดประตูกับห้องที่เปิดประตูห้องนอนสองห้องอยู่ในฝั่งเดียวกัน
อืม อืม ครับ
ผมเนี่ยก็เดินไปห้องที่เปิดประตูแล้วก็เหมือนพยายามแบบ
อืม
เอี้ยวตัวเพื่อดูว่าในห้องมีใครไหม
ครับ
สุดท้ายอะครับก็ไม่เจอใคร
อืม
เป็นห้องที่ปิดไฟมืดสนิทแล้วผมอะก็เปิดเข้าไปอีกห้องนึง
อืม
แล้วก็เอามือไปคลำๆสวิตช์ไฟแล้วก็กดแกลก
อืม
แล้วสิ่งที่เจอในห้องอ่ะก็คือเป็นรอยสีน้ำตาลนะครับบนพื้นเป็นรอยยาวๆตั้งแต่ที่นอนอ่ะลากเข้าไปจนถึงในห้องน้ำสิ่งแรกที่คิดก็คือรอยเลือดที่แบบมันแห้งไปเลยอ่ะพอเห็นแค่นั้นนะผมก็ดึงประตูแล้วก็ปิดตอนนั้นน่ะคิดไปแล้วว่า
อืม อืม ครับ
โดน
อา
แน่นอน
อา
ก็ถามเพื่อนให้เพื่อนช่วยตัดสินใจหน่อยว่ากลับดีไหม
อา อา
ทุกคนในแชทกลุ่มสามคนลงความเห็นว่ากลับเถอะ
อา
เดี๋ยวเหมาแท็กซี่เราไปรับ
อา ครับ
รออยู่ที่บ้านอย่าไปไหน
ครับ อืม
แต่กว่าที่เพื่อนจะมาถึงอ่ะมันใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
อืม
ก็กลับลงมาแล้วพอมานั่งผมอ่ะก็ไปหยิบไอ้ตัวสมุดเนี่ยที่เด็กเขาวางทิ้งเอาไว้อะครับเปิดเข้าไปอะมันเป็นลายมือภาษาญี่ปุ่นอะที่แบบอ่านไม่รู้เรื่องเลยลายมือมันถูกเขียนจากอารมณ์ที่ไม่ปกติแล้วพอเปิดไปจนถึงหน้ากลางอะมันเป็นรูปวาดเป็นผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เด็ก
อืม อืม
แต่ในรูปผู้หญิงกับเด็กอะมีปากกาขีดที่หน้าทิ้งทั้งคู่แล้วก็เหลือแค่ผู้ชายด้วยความที่อยากจะรู้
ครับ อืม
หยิบมือถือขึ้นมาแล้วเปิดแอปที่นักเรียนแลกเปลี่ยนทุกคนต้องมีก็คือแอปแปลภาษาจากรูปภาพก็เหมือนเอามาส่องแล้วก็ดูตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้ายอ่ะมีแค่ข้อความที่ว่าอยากให้พวกมันตาย
อืม อืม อืม
อยากฆ่ามันจังเลย
อืม
มันเป็นลูกใครก็ไม่รู้
อ้าว
มันเป็นลูกเราหรือเปล่า
อ้อ
เออมันจับใจความได้แค่ว่าคนที่เขียนไดอารี่เนี่ยเขาสงสัยว่าลูกอ่ะไม่ใช่ลูกของตัวเอง
คิดว่าเมียไปมีชู้
ใช่ครับเป็นข้อความประมาณนั้นว่าเมียน่าจะมีชู้
อื มอืม อืม
แล้วทุกๆวันเขาจะเขียนระบายลงในไดอารี่นี้ว่า
ครับ
ทุกๆครั้งที่เห็นหน้าภรรยาและลูกเขาอยากจะฆ่าทิ้ง
อา อา
เขาอยากจะบีบคอให้ตายตรงนั้นจนพอมันไปถึงหน้าที่มันมีขีดๆนะครับเราก็มีข้อความที่ว่าฆ่ามันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
อืม
อืมรู้สึกแบบเหมือนปลดล็อกในชีวิตตัวเอง
อืม
แล้วก็บ้านหลังเนี้ยจะต้องเป็นของเขาคนเดียว
อืม
ถ้าใครเข้ามาในบ้านหลังเนี้ย
อืม
ขอให้ตายให้หมด
อืม
พอมันจบที่หน้าสุดท้ายอะเสียงแกลกจากประตูด้านนอก
อืม
เราอะคิดว่า
เพื่อนมา
เพื่อนมา
เออ
เราก็เลยเหมือนเดินไปที่หน้าประตูอะครับแล้วเอาหน้าไปส่องตรงรูตาแมว
อืม อืม
แล้วพอส่องไปอะสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะก็คือเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่ฮูด
อา อา
แล้วปิดหน้าหมดเลยยืนอยู่ตรงหน้าบ้าน
อา
จากที่มือเขาแบบแกลกแล้วมันก็กลายเป็นแกลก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 แล้วก็กึ่ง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 อย่างเงี้ยแล้วประตูมันก็เขย่าตอนนั้นคิดไว้อย่างเดียวเลยก็คือพ่อ
อาๆ อืม
แล้วเสียงเด็กก็วนมาในหัวว่าซ่อน
อา
อย่าให้พ่อเจอ
อา
ตอนนั้นน่ะผมก็เอามือกดปิดสวิตช์ไฟหมดเลยแล้วพยายามหาว่าที่ใกล้ที่สุดนะตรงนั้นน่ะมันมีอะไร
อืม อืม
ก็คือห้องน้ำผมก็เข้าไปอยู่ในนั้นแล้วพยายามทำตัวให้นิ่งที่สุดแล้วก็ได้ยินเสียงเป็นแบบแกลกแล้วก็แอดปึ้ง
อืม อืม
แล้วก็เป็นเสียงรองเท้าอะเข้ามาแบบตึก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 แล้วก็เป็นเสียงแบบวิ่งตึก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 ขึ้นไปข้างบน
อืม ครับ
แล้วก็เป็นเสียงเด็กอะครับร้องแบบวีดดังๆอะ
อืม
แล้วก็เสียงตุกอยู่บนหัวเรา
อืม
แล้วก็เป็นเสียงแบบคลื ดแล้วก็ปั้ง
อืม
เราอ่ะค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วว่า
อืม
ตอนเนี้ย เรากำลังอยู่ในลูปของเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว
อืม อืม
แล้วสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเปิดประตูอีกห้องหนึ่งแล้วก็เสียงแบบปิดปึ้งแล้วเป็นเสียงผู้หญิงกรีดดังมาก
อืม
แล้วก็เป็นเสียงแบบตุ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 บเหมือนคนตีกันอะอยู่ในห้องอะครับแล้วสักพักก็ได้ยินเสียงเป็นตุบตึก
อืมอืม
ตึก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 ลงมาก็คือเป็นเหมือนเสียงผู้ชายคนนี้
อืม
เขาลากผู้หญิงอะแล้วก็ลงมาจากบันไดทีละขั้นทีละขั้นแล้วเป็นจังหวะว่าเหมือนหัวผู้หญิงอะกระแทกกับขอบบันไดลงมาเรื่อยๆปัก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 ลงมา
ล่าง อ่า อ่า อืม อ่า
แล้วทุกอย่างก็เงียบแล้วมันก็เป็นเสียงแบบเนี้ยเหมือนเดิมก็คือเสียงตึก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 ค่อยๆมาอยู่ตรงหน้าประตูห้องที่เราซ่อนอยู่อะครับแล้วก็เป็นเสียงกึกแล้วก็ตืดไปมันก็คือเป็นเสียงเหมือนคนนะเอามีดอะจิ้มที่ประตู
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วก็กรีดจากซ้ายไปขวาจากขวามาซ้ายตอนนั้นคิดแค่ว่า ตายแน่
อืม
จนอยู่ดีๆอะครับเราอะนึกถึงลูกเขา
อืม
ว่าเราไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
อืม
ยังไงช่วยเราออกไปหน่อยได้ไหมแล้วอยู่ดีๆอะครับทุกอย่างเงียบก็พยายามที่แบบลองเอามืออะบิดประตูเล็กๆแล้วก็ผลักออกไปสิ่งที่เจอก็คือเป็นเด็กคนเดิมเขามายืนอยู่หน้าห้องน้ำในสภาพใหม่ที่ตัวซีดมากๆแล้วมีเลือดอะไหลจากหน้าอกลงมาหยดลงที่พื้นแมะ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 
อืม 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 ครับ
ตอนนั้นผมก็ปิดปังขังตัวเองเหมือนเดิมแล้วมันก็มีเป็นเสียงเล็กๆอะครับลอดเข้ามาออกจากบ้านไปแค่นั้นเลยผมก็กระชากประตูแล้วก็วิ่งออกมาจากบ้านสิ่งที่เรานึกได้นะตอนนั้นน่ะคือป้าข้างบ้าน
อืมอืมอืม อืม
ผมก็ไปกดออดรัวๆเลยแล้วป้าก็เปิดประตูออกมาเลยเหมือนคนที่แบบไม่ได้นอนน่ะ
อ่า เหมือนป้ารออยู่แล้วอะ
ใช่เหมือนป้าเขารออยู่แล้วเขาก็เปิดประตูวิ่งออกมา
ว่ารู้ว่าไอ้หนุ่มเนี่ยมากดแน่ อืม
สิ่งแรกที่เขาพูดเข้าบ้านก่อน
อืม
พอเข้าบ้านเสร็จเขาก็ถามแค่ว่าเจอใช่ไหม
อืม
ผมก็บอกว่าเจอ
อืม
อืมแล้วก็เล่าลักษณะทุกอย่างที่เจอแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาอะเป็นคนที่อยู่ที่เนี่ยมาตั้งแต่ที่หมู่บ้านเนี้ยสร้างขึ้นแรกๆ
อืม
แล้วบ้านหลังเนี้ยก็มาอยู่ที่หลังเขาเขาอะรับรู้ทุกอย่างความเป็นไปของข้างบ้านว่าสองผัวเมียเนี้ยเขาจะทะเลาะกันตลอดจนเหมือนคนเป็นแม่เนี่ยเคยมาปรึกษาเขาว่าสามีเขาอะสงสัย
อืม
ว่าลูกที่เกิดมาไม่ใช่ลูกตัวเองทั้งๆที่จริงๆแล้วอะก็เป็นลูกของตัวเขานั่นแหละที่สามารถตรวจ
อืม
ดี เอ็น เอ ได้แต่ไม่รู้ว่าเขาอะเป็นอะไรที่อยู่ดีๆก็นึกว่าภรรยามีชู้
อืม
เริ่มลงไม้ลงมือกับลูกกับเมีย
อืม
จนวันนั้นน่ะมันเหมือนแบบเมียเขาอะขอหย่าแล้วป้าเขาก็บอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะกัน
อืม
จนมารู้ที่หลังตอนเช้าว่าเขาฆ่ากันแล้วสามีอ่ะก็ฆ่าตัวตายตามในบ้านหลังนั้นเหมือนกัน
อืม อื
แล้วผมก็บอกว่าผมมาเจอไดอารี่
อืม
ที่มันเขียนประมาณเนี้ย แล้วป้าเขาก็บอกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้
อืม
เพราะว่าตอนที่ป้าเขาเข้าไปเป็นพยานน่ะเขาเห็นว่ามันมีไดอารี่เนี้ยที่ถูกเขียนแต่พวกหน่วยพิสูจน์หลักฐานอะไรของประเทศ
ตำรวจเก็บไปแล้ว
เอาไปแล้ว แล้วไดอารี่เนี้ยไม่เคยอยู่ในข่าว แต่เรารู้ ป้าเขาก็บอกว่าเออ แปลว่าเนี่ยเจอจริงๆจนรอเวลาผ่านไปอะครับเพื่อนก็โทรมา บอกว่าอีกประมาณสองนาทีอะ รถจะถึงแล้วนะให้ออกมายืนรอข้างนอกแล้วพอยืนรอข้างนอกเสร็จปุ๊บมันก็เป็นจังหวะที่เพื่อนทั้งหมดอะนั่งแท็กซี่กันมาพอดีและไอ้จังหวะที่เราอะกำลังขึ้นรถไปอะครับผมกับเฮเมียก็มองกลับไปที่บ้านหลังนั้นแล้วสิ่งที่เจอก็คือเจอเมียกับลูกเขาอะยืนมองอยู่ที่หน้าต่างชั้น
เพื่อนก็เห็นเหมือนกัน
เพื่อนเห็นเหมือนกัน แล้วพ่อเขาอะ ออกมาจากบ้านครึ่งตัวจากประตูด้านหน้า โดยที่ยังใส่แบบเป็นฮูดสีดำเหมือนเดิมแล้วมีบางอย่างสะท้อนกับแสงไฟที่บ่งบอกให้รู้ว่าพ่อเขาอะถือของมีคมอยู่
มีด
ใช่เรามายืนดูเราอยู่ที่หน้าบ้านแล้วพอรถผ่านไปไฟก็ปิดพึบแล้วตอนนั้นก็คือมันเป็นอะไรที่ขนลุกแล้วผมก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมโดยที่เราก็แอบเสียดายนิดนึงว่าแบบอีกแค่สองชั่วโมงอ่ะมันจะได้แล้วอ่ะสองหมื่นอ่ะแต่อยู่ดีๆอะครับภายในเย็นวันนั้นน่ะมันก็มีเป็นนายหน้าก็มาที่มหาลัยเราก็ยื่นซองหนึ่งอันให้เรา แล้วพอเราเปิดซองมันเป็นเงินจำนวน สองหมื่น บาทไทยที่อยู่ในซอง ผมก็ถามว่าให้ผมทำไม เขาบอกว่าเราเป็นคนแรกและคนเดียว ที่อยู่จนถึงพ่อเขากลับมาไม่เคยมีใครอยู่เลยเที่ยงคืนมีเราแค่คนเดียวที่อยู่ได้จนถึงประมาณตีสามกว่า เขาก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นให้แต่อย่าเอาเรื่องเนี้ย ไปโพสต์ในกลุ่มหางานพอเขาต้องการจ้างคนต่อๆไปให้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ แล้วผมก็ถามเหตุผลเขาว่าทำไมถึงต้องทำอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยได้รู้ว่าที่ประเทศเกาหลีอะครับเขามีสภาวะการฆ่าตัวตายสูง แล้วมันก็เลยเกิดกฎหมายหนึ่งขึ้นมาก็คือทุกๆบ้านที่เป็นบ้านมือสองคอนโดมือสองถ้าขายต่อจะต้องบอกเจ้าของใหม่ว่ามีคนตาย เกิดการฆ่ากันตายฆ่าตัวตายอยู่ในบ้านแล้วมันก็เลยเกิดเป็นอาชีพเนี้ยขึ้นมาก็คืออาชีพนอนรับจ้าง ในบ้านคนตาย ว่าก่อนที่เจ้าของใหม่จะเข้ามานอนน่ะ มันจะต้องเจอกับอะไรบ้างเพื่อที่จะเอาไปประเมินราคาที่จะขายต่อ ถ้าสมมติว่ามันมีการเจอแบบที่ผมเจอเขาก็จะต้องแจ้งเจ้าของใหม่ที่จะมาซื้อว่าถ้าคุณจะมาซื้อบ้านหลังเนี้ยมันเคยเกิดคดีนี้นะแล้วเราจ้างคนมานอนแล้วมันมีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นคุณโอเคไหมกับการที่คุณจะซื้อบ้านในราคาสิบล้านแต่ซื้อในราคาห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะต้องรับกับเรื่องพวกเนี้ยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรืออาจจะไม่เกิด
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าเขารับได้ก็เซ็นสัญญาขายแล้วมันก็จะไม่เกิดการฟ้องร้องกัน
อืม
จนปัจจุบันเนี่ยไอ้บ้านหลังที่ผมไปนอนน่ะ
อืม
ก็ยังปล่อยขายแต่ตอนเนี้ยกลายเป็นบ้านร้าง
อืม
ครับแล้วตอนเนี้ยบ้านหลังเนี้ยกลายเป็นสถานที่ที่คนเกือบทั้งประเทศเกาหลีอ่ะ
อืม
เขารู้ว่าเป็นหนึ่งในแปดสถานที่ที่ผีดุมากๆใช่ครับ
อืม ออกบ้านผีดุไปเลยเออ
แล้วมันกลายเป็นสถานที่ที่วัยรุ่นปัจจุบันแล้วก็รายการผีของที่เกาหลีอ่ะ
อ๋อ
จะไปลองกันที่บ้านหลังนี้กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ผีดุไปแล้ว
อืม อืมอืม
ที่มันดุขนาดที่ว่าป้าข้างบ้านและบ้านที่อยู่ละแวกนั้นน่ะย้ายออกหมดเลย
อืม อืม
จนบริเวณนั้นน่ะกลายเป็นหมู่บ้านร้างที่อยู่ใต้เชิงเขาแล้วก็มีบ้านหลังเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คหลักในการที่คนที่อยากจะพิสูจน์สิ่งลี้ลับเข้าไป
อืม อืม อืม
ครับ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
คุณทันเดอร์ครับคุณทันเดอร์เขาจะมาในธีม เรื่องเล่าที่มันเป็นอินเตอร์อินเตอร์หน่อยนะครั้งนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับเรื่องที่เขาไป รับรับจ้างนอนบ้านผี ผมว่าตอนแรกที่เขารับงานมันด้วยด้วยด้วยค่าตอบแทนที่มันดูสูงนะครับผลสุดท้ายคือมันก็มีผลเสียหลายๆอย่างเท่าที่ฟังดูแล้วก็กับเหตุการณ์ที่ที่มันเกิดขึ้นกับเขาผมว่าเป็นอาชีพที่เสี่ยงแล้วก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัว นะครับผมก็เลย ให้เรื่องนี้เอาแบบกลางๆก็แล้วกันนะครับประมาณสักสี่หลุม สี่หลุมครับ
ขอขอบคุณแลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
อย่าลืมทุกท่านครับฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องการ์ตูนผีเล่มละบาทของเราไว้ด้วยนะครับรับรองว่าสนุกตื่นเต้นสยองขวัญแน่นอนครับ